ก็สวัสดีครับพ่อวันนี้ก็มายกพ่อมคนชนงัววันนี้ผมก็จะเอาประวัติการชนแบบย่อๆของขูหนึ่งโลมาฝากกันนะครับผมจะเรียกว่าตัวทางพบตัวแทงกันเลยก็ว่าได้บอกเลยว่างานนี้ได้ร้อยได้มันกันยั่งแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้เองนะครับก็จะทำการชนกันในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่สนามนครตรังก็ต้องบอกว่าเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่ที่น่าติดตามและน่ารับชมสุดๆนะครับผมกะใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเล่นงัวสดนะครับก็สามารถตามมาได้ที่หน้าช่องพ่อมกันได้เลยนะครับผมเข้ากลุ่มฟรีอัปเดตกันให้ถูกสนามเลยนะครับผมก็เรามาดูกันทางด้านโคโนดงามเพชรปตทหรือดีเซลจากค่ายโคสุภรดาสว่างคีรีกันนะครับผมทางด้านของดีเซลเองตัวนี้เองก็ชนะมาแล้วทั้งหมดสองครั้งในครั้งล่าสุดก็ชนะมาจากสนามนครตรังส่วนประเภทการชนของตัวนี้เองก็จะบอกว่าชนขบเครื่องชนฝีมือถือเข้าดีป่ายอดชัดชนละเอียดไม่เล่าเล่าเลี้ยวมัดฟัดทอรักแทงทิมหน้าแบบเหม็นๆผ้าตัวเป็นห้วนทอข้างนักชนแข้งแรงเดินซับไปพร้อมป้ายยอดขึ้นไปทุบขึ้นไปค่อมเดินอัดเดินทอร็อกคอแบบเนียวๆชนดีชนเป็นกันว่าชนได้ครบเครื่องอย่างแน่นอนนะครับร่วงเออทางด้านของความพร้อมเองก็เต็มร้อยอย่างแน่นอนนะครับพร้อมก็เรามาดูกันทางด้านโคโนดเพชรฆาตเพลงสังหารหรือไอสังหารจากค่ายโคธนกิจน้องมังกรกันนะครับพร้อมทางด้านของไอสังหารเองตัวนี้เองก็ชนะมาแล้วทั้งหมดสองครั้งในครั้งล่าสุดก็ชนะมาจากสนามนครตรังส่วนประเภทการชนของตัวนี้เองก็จะบอกว่าชนฝีมือชนรุ่นชนลือทางงัวดีชนไส้ปานปลายยอดชัดห้าข้างดีทุบทอข้างนักกอดสายกอดขว้าชนเลี่ยมดีชนละเอียดไม่เล่าเล่าชนไปหน้ามารั่งเดินทื่อเข้าแบบเนียวๆพาตัวเป็นห้วนถอข้างแบบนักๆชนแข้งแรงกันว่าชนรอจังหวะซ่องเร็วชนเป็นชนดีปอดใหญ่ใจมากถือว่าชนได้ฉลาดสุดๆลวงเออทางด้านของความพร้อมเองก็เต็มรอยย่างแน่นอนนะครับพ่อมกะใครที่อยากจะตามกันเข้ามาใส่งัวรวงหน้านะครับพ่อมตอนนี้ทีพ่อมก็ได้เปิดให้ใส่กันไว้ก่อนแล้วนะครับพ่อมรักตัวในชอบตัวในนะครับก็สามารถตามกันเข้ามาอัดได้แล้วนะครับส่วนทางข้าวนะครับก็สามารถตามไปได้ที่หน้าโปรไฟล์พ่อมได้เลยนะครับพ่อมก็เป็นกันยังไงบ้างครับพ่อมสำหรับสองตัวที่พ่อมได้ทำการยกขึ้นไปในวันนี้รักตัวในชอบตัวในกันนะครับก็ลองเม่นคุยกันดูได้นะครับพ่อมส่วนใครนะครับที่ไม่อยากจะผ่านข้าวสั้นงัวดีๆนะครับพ่อมก็ฝากกดติดตามชมไว้พ่อมด้วยนะครับพ่อม